เอาล่ะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่อง Rename เอฟ เอฟ อีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมจะมาสอนการตั้งไอวอลเนาะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการตั้งไอวอลสไตล์ของผมเอง ถ้าเดินไปฝั่งนี้มันจะไม่พิ้วเหมือนเดินไปฝั่งขวาเนาะ ถ้ากดเดินไปฝั่งซ้ายมันจะไม่พิ้วเนาะ เนี่ยสมมุตินะ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราเดินมาฝั่งฝั่งซ้ายมันจะไม่ค่อยพิ้วอะคนดู แต่ถ้า ถนัดแบบนี้ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมผมว่าทางขวามันจะดูพิ้วกว่าเนาะ ไอวอน ไอวอล ฝึกยิงแล้วก็จับไอวอลก่อนครับ ฝึกยิงแล้วก็จับไอวอลแล้วก็กดฝึกกดนั่งยิงไอวอลนั่ง ก็หันแล้วก็ตั้งบิด ไอวอลนั่งตั้งบิดเนี่ยคนดู มันกลับด้านเลย ไอวอลนั่งตั้งบิด ไอวอลนั่งตั้งบิดเนี่ย มันผิวจนมันกลับด้านอ่ะ <laughs> คิดดู นี่นะปึ๊บไอวอลนั่งตั้งบิด ไอวอลนั่งตั้งบิดปึ๊บ ฝึกทีละขั้นตอนนะครับคนดู อย่าแบบรีบแบบผมนะฝึกไปเรื่อยๆก่อน <laughs> รีบไงรีบรีบรีเนมรีบครับ <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆช้าๆเร็วๆมันก็จะ ถ้าฝึกเร็วๆมันจะไม่เหมือนไม่ได้ฝึกฝนน่ะแบบเราไม่รู้ว่ามันต้องกดตรงไหนก่อนเราต้องฝึกช้าๆไปก่อนเนาะ ฝึกช้าๆแต่ตอนนี้ผมชินแล้วผมกดเร็วเลยไง ผมสมมุติไง ว่าแบบใครที่ชินแล้วมันก็จะได้แบบนี้ ฝึกวางเป้ากันบ้าง วางเป้าปึ๊บ คนสอนวางเป้ายังวางไม่โดนเลย <laughs> เลยวะเนี่ย เกียนเกียนโป้งน่ะโคตรคมรีเนมโคตรคมบอกแล้วการวางเป้านี้คมที่สุด คมจัดจัดอะ ไม่มีใครสู้ได้ ไอ ยู เค ยังสู้ไม่ไหวอะจริงๆแค่เจอสเต็ปการวางเป้าอย่างเงี้ย โอเคครับคนดูตอนนี้มาตาต่อมา นี่ฝึกให้ชินมันจะได้แบบนี้เปิบ ผิวบ้าผิวบ้าคนดูผิวบ้า ผิวบ้า <laughs> ไม่รู้หรอก เดี๋ยวผมจะลองหนึ่งหนึ่งกับเขานะอันนี้ผมลองหนึ่งหนึ่งกับเขาอยู่นะครับคนดูผมลืมบอก ปึ๊บ เอาพันเนี่ยเขาพันยาเขาพันยา ผมพันละ <laughs> ตอนนี้ผมหนึ่งคนหนึ่งหนึ่งจีจารา คนดูรอดูเลย ดูมาดู ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บนี่นะคนดูการตั้งไอวอลก็จะได้แบบนี้ ไม่คมแต่ผิวแค่นี้มีใช้กว่ากว่าครึ่งแล้ว <laughs> ไม่คมแต่ผิว <laughs> เน้นผิวอย่างเดียวครับตอนเนี้ย ตรงๆ ปึ๊บเนี่ย ผิวเบา ให้เขาไป เป๊บเป๊บเป๊ม เป๊ม เนี่ย เอ็ม เอ็มเขาเขานั่งไงมันยิงยากอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ยิงยากอ่ะ ป้องอะรีเนมโคตรคมเมื่อกี้เม็ดเดียว ไม่มีเม็ดอื่นเมื่อกี้ ถ้าอยากผิวจริงๆผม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 ให้เล่น ยู เอ็ม พี นะครับผมขอ ถ้าอยากถ้าอยากแบบผิวจริงๆอ่ะ ยู เอ็ม พี มันเล่นแล้วมันผิวเว้ย ยังไงยังไงอุ้ย เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ โอ้โหคนยิงยังงงเลย <laughs> โดนได้ไงวะเม็ดเดียวอ้าวเม็ดเดียวนะ ก็ตึงเกินนะอือ ก็แบบไม่มีใครชู้ได้แล้วครับชื่อ Rename เอฟ เอฟ แค่นี้ก็กินขาดละ <laughs> เชิงเดิม snap snap เลย เอ้าว้าวกรู snap เลย เจ้า ป้าเป้าเนี่ย ป้าเป้าเอ้ย โดน โดนตัวว่ะ ขอเม็ดเดียวเลยละ เนี่ยออกมาไอวอลปุ๊บคือตายอ่ะ อยากได้เป็นเนี้ยมีช็อตให้ปะ แบบออกไอวอลมาปุ๊บตายเลยเลยเงี้ยอีดาว ปั๊บ ปั๊บอุ้ย อือเขายิงหัวอือ อือเดินปัง สแนปสแนปสแนป ปึ๊บอุ้ยอ้าวจิกเก้อย่าทำหนู จิกเก้ จิกเก้ ทางคลิปนี้สอนไม่ถึงสามนาทีนอกนั้นเล่นหมดเลย ก็โดนได้ไงอ๋อก็แบบเอาลงไปนอนแล้วหรอ ธรรมดาครับตามไม่กินมันยังไม่รู้เลยว่าโดนได้ไงวะ ยังคุยกับคนดูอยู่เลย ออกมาออกมาดิ ปิ้วน่ะ ออกมาดิออกมาดิปิ้วน่ะ โคตรคมรีเนม <laughs> ขอขอแบบเจ็ดหนึ่งได้ปะ ถึงเดิมพันไม่เคยแพ้ครับเชี่ยม กระโดดปั๊บเย้ย โดดเดิมพัน เย้ยเครื่องแหลกเอ้ยไม่นะ เครื่องแหลก ช่วยด้วย กู ปังน่ะอุ๊ยเครื่องแหลกอ่ะ จะโดนไหมเนี่ย โอ้ยเครื่องแหลก ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บน่ะ ชนะได้ไงยังไม่รู้เลย <laughs> กาลีเนแบบตึงเกินไงครับคนดูเข้าใจไหม คนมันตึงมันไม่มีใครเทียบทานได้หรอก ช่อง รีเนม เอฟ เอฟ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับคนดูจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย